ส่วนที่จังหวัดปัตตานีครับพสกนิกรชาวจังหวัดปัตตานีก็ได้ร่วมนะครับพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธี โดยมีศาลทหารตำรวจรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันณบริเวณลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีและเมื่อประธานในพิธีเดินทางมาถึงได้ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพวางพานพุ่มทองพุ่มเงินเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและจุดโคมเทียนต่อจากเทียนมงคลและกล่าวถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นผู้เข้าร่วมในพิธีก็ได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาร่วมกันดังกึกก้องทั่วทั้งบริเวณในพิธีครับ